เฮฮะเฮเลยครับเฮ กว่าจะมีกว่าจะได้ข่าวนี้นะฮะกว่าจะได้ยินข่าวนี้ข่าวดีๆ ก็รออยู่หลายวัน อ่าดูท่าว่า จะเป็นเรื่องจริงใช่หรือไม่นะครับ ติดตามกันหน่อยนะฮะติดตามกันดูกดติดตามแล้วก็ เอ่อจริงไม่จริงอย่างไรก็จะตามให้นะครับและเราไปอ่านข่าวนี้กันนะครับมีเฮกันแล้วล่ะครับคนไทยเตรียมเฮนะครับ แจกเงินเที่ยวคนละ สามพัน จริงดินะฮะกระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้าได้ก็ดีนะ จะไปเที่ยวไหนดีล่ะนะครับฝันไว้ฝันไว้ก่อนเลยนะฮะ ฝันรอเลยฮะ เฮทั้งประเทศเสนอแจก สามพัน ให้ไปเที่ยวฟื้นเศรษฐกิจเย่จะได้จริงหรือไม่ผมจะไปเที่ยว นะครับช่วยส่งฝันมาให้ผมด้วยนะครับ ขอให้ได้จริงเหอะนะครับ เฮทั้งประเทศเสนอแจก สามพัน ให้ไปเที่ยว ฟื้นเศรษฐกิจนะเศรษฐกิจเลยจากกรณีนายพิพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาขอให้พิจารณาปลดล็อกเที่ยวในประเทศดีเลย์หนึ่งมิถุนายนนี้นะฮะ เริ่มจากเดินทางข้ามจังหวัดก่อนในระยะแรกจากนั้นจึงจะเปิดให้เที่ยว ในประเทศได้เต็มรูปแบบในวันศุกร์ที่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนะครับหกสามนะครับล่าสุดนายชัยรัตน์ ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือไอ้สททนี่นะฮะ กล่าวว่า ขณะนี้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเตรียมพร้อมรับมือมาตรการผ่อนปรนระยะสามนะครับ โควิด สิบเก้า นะฮะจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งมิถุนายนสองห้าหกสามแต่ยังต้องดูว่าการผ่อนปรนดังกล่าวจะดำเนินการในลักษณะใดเนื่องจากขณะนี้ยังมีเรื่องพรกฉุกเฉินกำหนดถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนะครับ อ่าก็คือเดือนหน้านะเดือนหน้าอีกหนึ่งเดือนเท่านั้น และต้องดูว่าผ่อนปรนให้เดินทางข้ามจังหวัดอย่างไรเพราะในสองเรื่องนี้เป็นอุปสรรคสำหรับ อ่าในการท่องเที่ยวนะครับก็ เรียกได้ว่า เดี๋ยววันที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวต้องตามข่าวดูหน่อยนะครับก็อยากจะให้มี การ ให้เที่ยวข้ามจังหวัดกันนะครับผมก็จะไปเที่ยวไหนดีล่ะ นะครับ ใกล้ๆบ้านเรานี่แหละไม่กี่ จังหวัดนะฮะใกล้ๆบ้านไม่กี่จังหวัดแถวนี้แหละนะเชียงใหม่ก็น่าเบื่ออยู่มั้งนะครับ คือไปที่อื่นดูดีกว่านะฮะ อย่างไรก็ตามขณะนี้กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ททท.นะครับ มีการหารือกับผู้ประกอบการท่องเที่ยวเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวในในกรณีที่รัฐบาลจะคลายล็อกดาวน์ให้กับอุตสาหกรรมท่องเที่ยวมาโดยตลอด ก่อนหน้านี้ผู้ประกอบการเคยเสนอให้แจกคูปองท่องเที่ยวกับผู้สูงอายุ แต่แนวทางดังกล่าวอาจไม่เหมาะสมแล้ว เนื่องจากกลุ่มผู้สูงอายุมีความเสี่ยงต่อโควิด สิบเก้า สูงกว่ากลุ่มอื่นนะครับ ก็แสดงว่า จะลุ้นเฉพาะกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มทำงานนะครับ เพื่อที่จะให้เราไปจับจ่ายใช้สอยและท่องเที่ยวกันนะครับ ผมอยากจะไปเป็นแบบกางเต็นท์น่ะ นอนฟรีๆมีไหมครับ นะครับ ไปแบบแบ็คแพ็คหรือหาที่ปักเต็นท์อะไรอย่างเงี้ย ตามชายหาดตามอะไรอย่างงี้ได้ไหม นะ ส่วนสตางค์อ่ะก็จะไปกินข้าว ไปซื้อของไปชิมนั่นชิมนี่นะฮะ ตามตลาดตามอะไรอย่างเงี้ย ชอบเป็นแบบโอท็อปอะนะ แล้วก็วิถีแบบชาวบ้านชาวบ้านอย่างเงี้ย ส่วนแบบโฮมสเตย์นี่ผม มันเบื่อเบื่อนะฮะ คือไม่ค่อย คือใจแล้วอยากจะไปแบบเหมือนคล้ายๆแคมปิ้งอะนะครับ แล้วก็ มันติดที่ห้องน้ำแล้วก็อาบน้ำอะไรงี้สิ ไม่รู้จะใช้ที่สาธารณะที่ไหนได้บ้างอะ แต่อยากจะเป็นแบบ backpack เป็น เป็นแคมป์นะฮะ ไปกับกลุ่มเพื่อนก็ได้ หรือไปลุยเดี่ยวก็ได้นะครับ ไปกางเต็นท์เอานะครับ ไม่ต้องเสียค่าโรงแรม โรงแรมไงนะฮะ แต่กลุ่มอื่นที่ไปแบบโรงแรมก็ไปกันได้ตามสบายนะ บางทีจะไปกันแบบครอบครัวนะ หรือว่าเป็นผู้หญิงอย่างเงี้ยใช่ไหม จะไปแบบลุยแบบ backpack อย่างผมก็ไม่ค่อย work ไม่ค่อย ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ เออ แต่ผมอยากเที่ยวแบบธรรมชาติอย่างนั้นน่ะนะครับ แล้วก็ไปท่องเที่ยวดูเปิดหูเปิดตาต่างจังหวัดบ้างว่ามันมีอะไรยังไง หรือว่า เอ่อ ไปหาของทะเลกินอะไรเงี้ยนะครับ ผมคนเหนือไง ขาดแคลนทะเลฮะ แต่คนที่อยู่ต่างจังหวัดอะ เคยเที่ยวทะเลบ่อยก็หัดมาเที่ยวป่าเที่ยวเขาครับ ครับ สดชื่น สวยงามสนุกครับ ยิ่งหน้าร้อนนี่โอ้โหเย็นสบายเลยล่ะ แต่ถ้าหน้าหนาวส่วนมากแห่กันไป หาที่หนาวตายกันนู่นนะนะฮะ ภูชี้ฟ้าอะไรเงี้ย แล้วจะบ้าตายนะครับ ผมอยู่เชียงรายยังไม่อยากไปเลย <laughs> เอาไว้หาเวลาไปก็แล้วกัน แต่ไม่อยากจะไปตอนหนาวเย็นเกินน่ะนะครับ ไม่ ไม่ ไม่ไหวนะฮะ ไม่ค่อยชอบความหนาวเท่าไหร่ แต่ความ ความสวยงามมันเกิดขึ้นไง ตอนช่วงฤดูหน้าหนาวอย่างนั้นน่ะใช่ไหม มันจะเป็นทะเลหมอกสวยใช่ไหม เอาเป็นไว้ เอาเป็นว่ามัน มันไม่หนาวเกินไปอันเนี้ย ผมน่าไปแล้วก็ ออกกำลังกายไปด้วยแล้วเดินทางไปด้วยใช่ไหม ก็โอเค นะครับ แต่ที่แน่ๆ อยากไปหาอะไรกิน เป็นแบบกุ้งเผาปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยนะ มากกว่านะ อยาก ไป กางเต็นท์ อ่า ริมชายหาดริมทะเลอะไรเงี้ย บางแสนไปได้ไหม ปักได้ไหม ถ้าปักได้ก็ดี มีห้องน้ำห้องท่าได้ยิ่งดีใช่ไหมครับ เออ นายชัยรัตน์กล่าวต่อว่าทั้งนี้รูปแบบ นำมาทดแทนนะครับและทำให้ ทำได้ทันทีคือแจกคูปองท่องเที่ยวคนละ สองถึงสามพัน บาทให้กับคนไทย สิบ ล้านคน คิดเป็นเงินประมาณ สองถึงสาม หมื่นล้านบาท ตรงนี้สามารถขอใช้เงินจากงบฟื้นฟู สี่แสนล้านบาทในพรก.กู้เงิน หนึ่ง ล้านล้านบาทได้ เบื้องต้น สถาบันการ เศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสชนะฮะ สนับสนุนแนวคิดแจกคูปองแล้วเพียงพอให้กระทรวง ท่องเที่ยวนะครับทำข้อเสนอเข้าไปเท่านั้นนะครับนายชัยรัตน์กล่าวว่า ก่อนหน้านี้รัฐบาลเคยดำเนินการกระตุ้นเศรษฐกิจและท่องเที่ยวผ่านมาตรการชิมช็อปใช้นะครับแจกเงินให้ประชาชนกว่า สิบ ล้านคนไปเที่ยวไปซื้อของอ่าไอชุดแรกนี่ผมไม่ได้ไปนะเงินให้น้อยไงขี้เกียจนะครับได้แค่พันเดียวเองไม่ไหว ให้คนอื่นไปนะแย่งกันลงทะเบียนจนเละเทะหมดนะครับเบื่อนะฮะ ถ้าถ้าให้เยอะหน่อย สองพัน สามพัน นี่โอเคนะคิดนะครับ ไปเที่ยวไปซื้อของไปทานอาหารไปพักโรงแรมแต่สัดส่วนของการใช้จ่ายส่วนใหญ่นำไปซื้อของการนำไปพักโรงแรมน้อยมากนะก็แง่ละได้ตังค์มันน้อยนี่ฮะนะถึงได้ สามพัน ยังไงผมก็อยากไปแบ็คแพ็คอะ ไปแบบกางเต็นท์มากกว่านะครับ อ่ะอย่างถูกอ่ะบังกะโลก็ได้คืนกี่ร้อยอ่ะ สองสามร้อยใช่ไหม ก็ยังดีสักคืนนึงผมเองก็ยังไม่เคยนอนแบบบังกะโลเลยนะครับ ก็โรงแรมเล็กๆนะฮะดูบรรยากาศนะบางทีหรูหรูก็แพงหน่อยใช่ไหมนิดนึงใช่ไหม หรือสามร้อยบาทนี่ระดับโรงแรมใช้ได้แล้วใช่ไหม เอองั้นก็อยู่โรงแรมดีกว่าเนาะ เกสต์เฮาส์ดีไหม นะฮะเอาบังกะโลนี่แหละนะเอาที่มันถูกๆอ่ะมีไหม ดังนั้นหาก ไม่จ่ายเลยมีไหม <laughs> กางเต็นท์อยากกางเต็นท์นะเสนอหน่อยกางเต็นท์ทั่วไทยมีไหม มีอ่าเต็นท์โซนมีไหมเต็นท์โซน ดังนั้นหากนำเรื่องชิมชอบใช้มาใช้ อีกนะ อ่ามา มาใช้อีกคนไม่เหมาะสม คนไม่เหมาะสมเท่ากับการ คงนะ ไม่ใช่คนนะคงไม่เหมาะสมเท่ากับการแจกคูปองซึ่งตรงจุดประสงค์ มากกว่าซึ่งในการใช้จ่ายของคูปองนอกจากนำไปใช้จ่ายที่พักแล้วสทท.อยากให้สามารถนำไปใช้ในกลุ่มธุรกิจท่อง ในธุรกิจเที่ยว เที่ยวคล่องเที่ยวอะไรอ่ะ อืม ในกลุ่มธุรกิจเที่ยวคล่อง ธุรกิจเกี่ยวข้องหรือเปล่า อ่าฮะ อยากให้สามารถนำไปใช้ในกลุ่มธุรกิจเกี่ยวข้องนะฮะเช่นร้านอาหารบริษัททัวร์ร้านขายของที่ระลึกเออนั่นแหละผมอยากจะไปใช้ที่ร้านอาหารแล้วก็ของที่ระลึกนะฮะของที่ระทึกนั่นน่ะเออของที่ระลึกเอานะฮะของที่ระลึกจะซื้ออะไรอ่ะ ไม่ค่อยอยากจะซื้ออยากจะซื้อเป็นของกินมากกว่าเฮ้ยของที่ระลึกก็ ก็ของฝากอ่าถือว่าเป็นของฝากก็ได้คืออยากซื้อปลาหมึกซื้อ อะไรอ่ะ เอ่อ หอย ปลาหมึกนั่นแหละ ปลาหมึกนะฮะ ปลาหมึกแห้งนะ แล้วก็ปลาหมึกฝอยหรืออะไรเงี้ย เอาส่งเข้าบ้านนะฮะ ส่ง ส่งไปที่บ้าน เดี๋ยวก็แบ่งให้แม่ทานหรือทานไว้เป็นอาหารนะฮะ อ่า นายชัยรัตน์กล่าวว่าขณะนี้ ขณะนี้ เออ ใช่ ผมก็ต้องซื้อสักหน่อยหนึ่งแบ่งไปให้ข้างบ้าน เรียกว่าไงดี คล้ายๆญาตินะนะ แนวๆนั้นอ่ะ โอเค ขณะนี้ผู้ประกอบการในอุตสาหกรรมท่องเที่ยว พร้อมจัดโปรโมชั่นกระตุ้นการท่องเที่ยวล่าสุดมีโรงแรมระดับ ห้า ดาว ลดราคาห้องพัก เหลือคืนละ หนึ่งพัน บาท โอ้ย หนึ่งพัน บาท ผมตังค์ผมก็หมดเด ใกล้หมดแล้ว อย่างนี้ตาย ไม่เอา หาที่ถูกๆดีกว่า ส่วนผู้ประกอบการรายเล็ก เตรียมพร้อม เอ่อ เตรียมพร้อมจัดแคมเปญลดราคาห้องพัก เออ หรืออย่างนี้ไหม หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน บาทสำหรับสองคนได้ไหม มีไหม หนึ่งพัน จะได้หารกันไง คืนละห้าร้อย โอเคอยู่ แต่ผมอยากได้แบบสามคนน่ะ นะ คนละสามร้อยกว่าบาทเองนะฮะ อ่ะ คนละตีไปเลย สี่ร้อย นะ สี่ร้อย นอนกันสามคน เตียงมีสอง เตียงมีสองเตียงไง <laughs> เออ จับ เรียกว่าไงดี ไปกับเพื่อนนั่นแหละ ไปกับกันเป็นกลุ่มอะ สามคนนะฮะ หารกันคนสามร้อย อันนี้โอเคอยู่ เพราะว่ายังดีกว่าไปคนเดียวนอน อ่า ที่อื่นนะ มันก็ตีไปประมาณสามร้อยบาทแล้วล่ะ นะฮะ บังกะโลมันเท่าไหร่ล่ะ มีแบบสองร้อยห้าสิบไหม นะ ยังจะต่ออีกนะ เตรียมพร้อมจัดแคมเปญลดราคาห้องพักนะ แพ็กเกจนำเที่ยว อ่า นำเที่ยวลงนะ ไม่ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อดึงดูดการท่องเที่ยว ซึ่งผู้ประกอบการไม่ได้คิดถึงกำไรแล้วนะครับ เออ ถูกต้องดี ขอแค่ให้มีเงินมาหล่อเลี้ยงธุรกิจ และจ่ายเงินเดือนพนักงานบางส่วนเท่านั้น โดยผู้ประกอบการพร้อมจะอัดแคมเปญทันที หลังรัฐบาลประกาศคลายล็อกดาวน์เพื่อให้ธุรกิจสามารถอยู่รอดได้ เออ ใช่ ให้มันอยู่รอดไปก่อน เท่าไหร่ก็เอาเหอะนะฮะ แล้วเดี๋ยวค่อยขึ้นราคาเอานะฮะ ไว้คนมากคนแยะหรือห้องมันจะเต็มนะ ห้องมันไม่เต็มก็ เอ่อ สามสี่ร้อยโอเคไหม ไม่มีอาหารเช้าใช่ไหม อ่า ห้าร้อยมีอาหารเช้าให้ด้วยเนาะ บุฟเฟ่ใช่ไหม อันนี้โอเคเลย ถ้ามีบุฟเฟ่ด้วยไม่อันเต็มที่ตอนเช้านะ อ่า รวมห้องพักห้าร้อย <laughs> โรงแรมระดับโรงแรม ไม่ต้องห้าดาวก็ได้ ผมขอสักสองดาวสามดาวก็พอแล้ว ขอมีอาหารเช้าแล้วบอกว่าห้าร้อยโอเค ผมอยู่เลยนะฮะ อ่า นอกจากนี้เอกชนเสนอให้ภาครัฐออกไปกระตุ้นท่องเที่ยวนะฮะ ต่างประเทศเพื่อดึงดูดนักท่องเที่ยวต่างชาติ เพราะขณะนี้หลายๆประเทศยังหวังพึ่งพาการท่องเที่ยว ดังนั้นหากสถานการณ์โควิดเริ่มดีขึ้น จะทำให้หลายประเทศแข่งขันทำแคมเปญดึงดูดภาคการท่องเที่ยวอย่างหนัก ผมว่าเอาท่องเที่ยวคนไทยเชียร์คนไทยให้มันเที่ยวกันภายในก่อนดีกว่านะ ลดงานลงให้น้อยลง ทำงานจากเท่าไหร่หกวันน่ะ มีเวลาพักแค่หนึ่งวันก็เปลี่ยนไปเลยทำงานแค่สี่วันถึงห้าวันพอ นะฮะ อีกสองวันจะได้ท่องเที่ยว ในต่างประเทศอ่ะ เขาได้ได้ผลจากอ่า เหตุการณ์จริงมาแล้วว่าโควิดเนี่ยสุดท้ายอะทำงานที่บ้านอะ แล้วบางทีเรียกไม่ใช่บางทีแหละประสิทธิภาพสูงกว่าด้วยแล้วเผลอๆอะทำงานอะเหลือแค่สี่วันอะงานก็ได้เท่าเดิมแหละไอ้ที่เคยขยันมาน่ะ วัดประสิทธิภาพแล้วอะทำงานสี่วันอะเออได้เวลาพักผ่อนด้วย work กว่าด้วยอีกต่างหากนะครับเออโอ้โหนะฮะ ต่างประเทศกำลังจะเริ่มปรับเป็นแบบสี่วันแล้วด้วยนะหลายบริษัทนะครับ ถูกไหมฮะดีไหมฮะ ประเทศไทยก็เตรียม พิจารณาด้วยนะทำงานไม่ต้องเยอะหรอกนะครับหรือวันที่ห้านะแล้ววันที่หกก็ปรับเป็นก็ปรับเป็นกะสักหน่อยนึงก็ได้มีมีภาคเช้าหรือภาคบ่ายหรือทำงานครึ่งวันน่ะนะฮะเพราะว่าอย่างถ้าทำงานสี่วันใช่ไหมมันอาจอาจจะขาดวันศุกร์ใช่ไหมวันศุกร์ก็ต้องเป็นแบบคิวเวรเข้าไงก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่า ก็ต้อง เผื่อไว้ต้อนรับคนที่จะมาเรียกว่าลูกค้ามาใช้บริการวันศุกร์ไง นะครับหรือว่าวันเสาร์เนี่ยฮะก็เป็นครึ่งวันอะไรอย่างเงี้ย นะฮะส่วนวันศุกร์ อันนี้แบบทำงานหกวันนะแต่ว่าเป็นผัดเวรวันเสาร์ส่วนวันศุกร์อ่ะก็เป็นแบบ เอ่อทั้งวันนั่นแหละแต่ว่าคนจะน้อยลงและผัดเวรกันเอาอ่าเห็นไหมเพิ่มเวลาพักผ่อนให้มากขึ้นสินะครับ แล้วก็จัดแคมเปญไปเลยนะในหนึ่งสัปดาห์หยุดมันเลยสองวันหรือหนึ่งเดือนอ่ะไว้สำหรับเที่ยวอ่ะสามวันสี่วันไปเลยติดต่อกันยาวๆนะสามวันสี่วันเพื่อการท่องเที่ยวอ่ะรับรองคนจะเที่ยวกันในประเทศได้มากขึ้นถ้ามันหยุดยาวเยอะๆเขาก็จะได้ไปไกลมากขึ้นนะบางทีก็ขึ้นเครื่องบินไป นะครับ อยากเห็นคนไทย อ่า เที่ยวไทยมากขึ้นนะครับ มีสัดส่วนรายได้ท่องเที่ยว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากขณะนี้มีสัดส่วนเพียง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ท่องเที่ยว สามล้านล้านบาทหรือท่องเที่ยวของคนในประเทศมีมูลค่ามีมูลค่าเพียง หนึ่งล้านล้านบาทสถานการณ์โควิด สิบเก้า คาดว่าจะส่งผลกระทบต่อนักท่องเที่ยวต่างชาติดังนั้นสิ่งที่รัฐบาลต้องเร่งรัด ต้องเร่งดำเนินการในช่วงครึ่ง หลังปีนี้ ทำอย่างไรให้คนไทยเที่ยวในประเทศมากขึ้นนายชัยรัตน์กล่าวก็นั่นแหละตามที่ผมบอกนั่นแหละครับก็ต้องหาเว้นวันหยุดนะฮะหน่วยงานรัฐก็ไม่ต้องทำงานเยอะนะฮะก็จะเป็น นั่นอ่าลดลดงานลงบ้างนะทำงานครึ่งวันบ้างนะไอ้ทุกทีวันเสาร์ก็ดัน ทุกทีจะเป็นวันราชการใช่ไหมว่าวันราชการจะไม่มีวันเสาร์ใช่ไหมก็ดันไปปรับให้เป็นแบบทำครึ่งวันเพื่อบริการประชาชนซะ ก็ เรียกว่าใช้คน เอ่อเปลืองซะอย่างนั้นซึ่งถามว่ามันดีไหมมันก็ดีนะลดการแออัดลงแต่ว่า คือมันก็ได้รับ บริการคือประชาชนได้รับบริการสะดวกมากขึ้นด้วยมีวันเสาร์ด้วยอย่างเงี้ย นะครับเพราะวันธรรมดาประชาชนอาจจะไม่ว่างนะฮะแต่วันเสาร์ก็น่าจะผัดกะด้วยนะฮะหรือว่าชดเชยให้กับพนักงานวันศุกร์นั่นเองที่จะผัดเวรกันเอาหาเวลาให้ประชาชนเอ้ยให้ พนักงานได้หยุดเยอะๆหน่อย สองถึงสาม วันให้ได้นะฮะอย่างเงี้ยจะดี นะครับ นะครับ หรือผัดเวรอ่ะ ผัดเวรอ่ะ ผัดเวรวันจันทร์ นะ ใครไม่มาวันจันทร์ก็ได้ แต่ต้องมีส่วนหนึ่งผัดเวรไปทำงานวันจันทร์ไง ใช่ไหม มันก็จะรวมๆได้ถึงสองวันหรือสามวันได้แล้วเห็นไหม นะครับ คนไม่ต้องแน่น แต่ว่าผัดเวร ผัดเวรกันเอา นะครับ แล้วก็รณรงค์หรือขอขอความร่วมมือนะฮะ ไปที่ส่วนเอกชนด้วยนะครับ แล้วก็มีวันหยุดแยะๆนะฮะ ในหนึ่งเดือนนะครับ ไม่ต้องไปทำงานอะไรมันมาก ให้มันท่องเที่ยวบ้าง หรือบางทีก็อาจจะลองทำไปก่อน ก็คือให้มันหยุดเยอะๆไปก่อนนะครับ เพื่อที่จะกระตุ้นประเทศให้มันมีการกินการเที่ยวกันไง ทำงานน้อยๆลงหน่อยนะฮะ ในช่วง ครึ่งปีหลังเนี่ย เห็นไหม ผลมันเป็นยังไงค่อยเอามาสรุป แล้วค่อยไปปรับปฏิทินหรือปรับนโยบายกันเพิ่มเติมทั้งรัฐวิสาหกิจทั้งเอกชนนะ ในปีหน้ากันต่อไปว่าตกลงแล้วผลมันได้แล้วว่าควรจะทำงานแค่สี่วันพอหรือห้าวันพออะไรอย่างเงี้ย นะครับ ก็เป็นปีหน้าที่จะเป็นแบบ ของจริงกันไป ซึ่งการทดสอบในช่วง ครึ่งปีหลังเนี่ยมันเหมาะมากจริงๆ และก็เป็นการกระตุ้น เศรษฐกิจไปในตัวด้วยนะครับ สำหรับการมีวันหยุดเยอะๆ และในสัปดาห์หน้าเตรียมนำมาตรการกระตุ้นท่องเที่ยว ในประเทศเสนอต่อนายพิพัฒน์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและนำไปหารือกับกระทรวงการคลังโดยเริ่มต้นมาตรการ ในช่วงไตรมาสสามของปีนี้หรือตั้งแต่วันที่หนึ่งกรกฎาคมเป็นต้นไปมาตรการเตรียมไว้เช่นรัฐเข้าไปช่วยจ่ายช่วยลดที่พักและโรงแรม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้ยังมีข้อเสนอ ช็อปช่วยชาติลดหย่อนภาษีจากการท่องเที่ยวโอ้โหนะฮะมีลดลดหย่อนภาษีด้วยอยากไปดูวัดไหมเอ่ยนะฮะแต่ผมว่าอยากไปทำบุญเก้าวัด ในต่างจังหวัดมากกว่าหรือไปเที่ยววัดดังไปกราบไปนมัสการ พระพุทธรูปรูปใหญ่รูปดังรูปศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อ่าก็ ทั้งนี้คาดว่าไม่เกินกลางเดือนมิถุนายน นี้รูปแบบต่างๆจะชัดเจนและนำเสนอไปยังครม.หลังจากนั้นนำเข้า คณะกรรมการกลั่นกรองสสช.เพื่อขอใช้เงินจากพลก.หนึ่งล้านล้านบาทในส่วนของการฟื้นฟูสี่แสนล้านบาทเบื้องต้นนะครับโอ้โหในการฟื้นฟูใช้สี่แสนล้านบาทเบื้องต้นเลยและอีกเมื่อไหร่อีกกลางเดือนเลยเหรอ กลางเดือนมิถุนาใช่ไหมเนี่ย จะได้เห็นเป็นรูปเป็นร่างกันสักที อ่ากระทรวง อ่า กระทรวงเที่ยวหารือนะ สคชนะฮะ กันวงเงิน สองหมื่น ล้านบาทมาช่วยท่องเที่ยวแต่ถ้าไม่เพียงพออาจจะขอเพิ่มเติมได้นะครับเออดีนะอ่ะรีบๆจัดเข้านะครับผมก็รออยู่ นะครับอยากเที่ยวเต็มทนเหมือนกันแหละครับสำหรับการเที่ยวแบบเปิดหูเปิดตาและต่างประเทศนะครับเฮ้ยไม่ใช่ดิ <laughs> ต่างจังหวัดนะครับ เออ ข่าวด่วนออนไลน์เขียน เจมคอมอ่านครับ